สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมโซดอนหันเดอะซีรีส์คือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้เข้ามา ปลูกมันเขียวคือเก่าแล้วพี่น้องแต่ว่า มันเขียวเขาเจ้าหัวก็ปลูกมันเลยท่านในปันครับผม เขาแก่ก็เลยส่งมาสายเดียวก่อน มาตีนหญ้าพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งหญ้ามันฝรั่งนี่พี่น้อง หญ้ามันหลายพี่น้องเพิ่นก็เลยให้มาตี ตีปั้นนี่ <laughs> ปั้นกับปั้นแต่ร่องกลางๆเลยนี่ นี่นี่ปั้นแล้วแล้ว เออสวนบักใหญ่หนึงพี่น้องกูนะ ปั้นแล้วแล้วจังสิได้ไปหาหมูว่าซั่นไปครับผมไปลุยไปลุยสิได้ไปเล่นน้ำหมู มื้อนี้ก็มากับผู้หญิงคือเก่าพี่น้องผู้หญิงมาสิบคนผู้ชายมาสามพี่น้องมื้อนี้ เขารถเขารถผู้ชายลงผู้หนึง ไปครับผมไปเบิ่งน้ำกัน ยังบ่ได้เอาพี่น้องแต่ว่าถ้าแกว่าไปถมมันแก้วกันว่าซั่นเอารถขึ้นได้อีกเพิ่นมาหับอีกพี่น้อง เรียนว่าหับเอาไปถมมันแก้วกับบ่าวแซมพี่น้อง ซุมบ่าวแซมปลูกผ้ายางแล้วแล้ว ให้พี่น้องเอาไปถมมันแก้วต่อครับผม วันละแสนสองวันละแสนสองพี่น้องเขาให้ให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปพี่น้อง ไปเรื่อยๆไปครับผม หมดแล้วพี่น้องเปิด ปลาผักเงาเลยพี่น้องข้อเงาครับ ไปครับผมไปไปลุยมันสิเที่ยงแล้ว ยาวผมยาวยาว วันละแสนสองพี่น้อง ไปไป เสร็จเรียบร้อยครับผม เฝ้าคักเฝ้าคักไปพี่น้องไป ครึ่งวันแล้วครึ่งวันแล้วเดี๋ยวก็ได้ตังค์แล้ว เมื่อยเมื่อยแต่ยังไม่แรงได้เงินกระซ่องเมื่อยพี่น้องไปครับผมหากินข้าวกัน เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวจะกลับไป คุณแล้วพี่น้องไปตีมันตียามันฝรั่งครับผม ซุ่มยิ่งเขาก็จะไปลกหญ้าแล้วพี่น้องมือนี้ไปครับผมยกสุดท้ายเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วครับผมไปไปไกลแล้วพี่น้องไกลแล้ว หาหกล่องพี่น้องหาหกล่องกันแล้วแล้วครับผม ไม่ได้ไทยให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่า มันต้องเฝ้าให้พี่น้องมันสิเลือกแล้วต้องเฮ็ดให้มันแล้วมันกระเทือน ไปครับผมจะไปเบิ่งว่าเขาสิได้จักบาทมื้อนี้ซุ่มมียิ่งก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลยมื้อนี้บ่ได้ถ่าย ไปไปพี่น้องอย่าว่ากันได้ครับผมได้คลิปอาจจะบ่ปฏิติดต่อ เฝ้าเฮ็ดงานพี่น้องเฝ้าเฮ็ดงานไปไป